การตรวจเลือดตามมุมมองของแพทย์แผนปัจจุบันนั้นสามารถบอกโรคและพยากรณ์ถึงภาวะปัญหาสุขภาพได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งมุมมองของแพทย์แผนจีนค่ะ ดูว่าเลือดนั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ โดยจะพูดคุยกับอาจารย์ชัยพนมยันตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ แน่นอนเลือดนั้นสำคัญมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเป็นส่วนหนึ่งในวงจรสุขภาพของคนเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าในมุมมองของแพทย์จีนมองว่าเลือดนั้นสำคัญยังไงคะ
ใช่ครับ ร่างกายเราแบ่งเป็น2อย่างที่เป็นตัวสำคัญนะฮะ ส่วนประกอบก็คือชี่กับเลือด นะ ชี่เราพูดไปหลายครั้งละ นั่นคือพลังลมปราณในร่างกายเรา เป็นตัวขับเคลื่อนนะฮะ ส่วนเลือดก็คือสิ่งที่ร่างกายเราผลิตออกมาเป็นสารจำเป็นสำหรับเราไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเราถ้าชี่ดีก็จะผลักดันเลือดช่วยส่งเลือดเนี่ยเดินทางเลือดก็ไปหล่อเลี้ยงตามที่ต่างๆได้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆทั้งสองอย่างนี้ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้
ถ้าเลือดดีชี่ดีนะคะ ก็จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายนั้นดีตามไปด้วยแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้าแพทย์แผนปัจจุบันก็มีการตรวจเลือดเจาะเลือดเข้ามาดูนะคะว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่า
แน่นอนแน่นอนครับ ใช่ครับ
แต่ว่าแพทย์จีนไม่เจาะเลือดนะคะ
ครับ
ตรวจดูยังไงคะ
แพทย์จีนจะดูจากอาการ นะฮะของคนไข้ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะสิ่งที่ผมพูดจะมักจะเจอทั่วไปในร่างกายในสังคมเราเลยนะครับ คนไข้ที่มามีอาการเนี่ย ซีดขาว นะฮะ จะเห็นว่ามีเลือดน้อยมันจะมีซีดขาวด้วย
ดูตามเล็บอะไรแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ เล็บนะฮะ จะไม่ค่อยสดใส
ค่ะ
นะก็จะซีดตาก็จะเป็นเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ ผิวหนังถ้าเลือดเราไปหล่อเลี้ยงไม่พอผิวหนังเราจะแห้ง
อ๋อ
นะฮะ ผิวหนังจะแห้งลิ้นที่แลบออกมาก็จะแห้งด้วยซีดด้วย นะอันนี้คือจับชีพจรชีพจรจะเบา
อ๋อ
นะฮะฝืดๆหรือไม่ก็มาแบบเล็กๆสายเล็กๆนะฮะชีพจรนี้ก็คือเลือดไม่พอมันก็เลยวิ่งค่อยๆ
ค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่ามาทางศีรษะ ถ้าเลือดมาส่งมาหล่อเลี้ยงศีรษะไม่พอเราก็จะมีอาการวิงเวียน นะฮะ
ม
นอกจากวิงเวียน
ึนๆ
มึนๆตลอดเวลานะฮะร่างกายไม่สดชื่น
ค่ะ
ตอนตื่นเช้ามันก็ยังง่วงอยู่ยังคล้ายๆยังไม่
เพลียตลอด
เพลียตลอด
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นต้นที่สำคัญที่สุดก็คือ เลือดเป็นที่ตั้งของจิตใจ เป็นที่ตั้งของจิตใจดังนั้นเนี่ย ถ้าจิตใจเราเลือดหล่อเลี้ยงเนี่ยไม่พอที่หัวใจ นะฮะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะเป็นคนที่ขี้กังวล
อ๋อ
คิดมากนะฮะโดยไม่มีสาเหตุ
อ๋อ
<laughs> คิดมากอย่างไม่มีสาเหตุเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอย่างคิดอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เยอะแยะไปหมดนะแล้วที่สำคัญที่เราเห็นได้ชัดก็คือนอนไม่หลับเพราะว่าเลือดหล่อเลี้ยงที่หัวใจไม่พอ
นอนไม่หลับแต่ฝันเยอะหรือเปล่าคะ
ใช่ ฝันเยอะด้วย
<chuckles>
นะฮะเพราะว่าคิดมาก
ค่ะ
ความคิดมันไม่เป็นรูปแบบมันจะเยอะมัน ตื่นขึ้นมาก็ยังงงอยู่ไอ้ที่ฝันไม่ฝันอะไรก็ไม่รู้ นะชั่วโมงในการนอนก็นอนได้น้อย
ตื่นมาก็เลยเพลียอีก
ยิ่งเพลียใหญ่เลยนี่ถ้าเป็นอาการนี้เนี่ยเราไปหาหมอ ตามโรงพยาบาลทางตรวจจะไม่เจอ
อาจารย์คะทีนี้เลยสนใจเลยว่าเราจะบำรุงเลือดบำรุงชี่ยังไงบ้างคะ
นะฮะ ครับ เราบำรุงก็โดยการทำได้นะหนึ่งการใช้ยา
อืม
สองการใช้ฝังเข็มก็ได้ นะสามแม้แต่การนวดก็ได้นะนวดกดจุดที่บ้านธรรมดาเราก็ทำได้นะฮะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของ
อืม
ยาบำรุงเนี่ยส่วนใหญ่เรามียาเราชื่อ ยานี่ประกอบด้วยสมุนไพร4อย่าง
ค่ะ
นะมีตังกุยอย่างเงี้ยตังกุยส่วนใหญ่พวกเรารู้จักเราเรียกโกเชียง นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวยาที่กินแล้วเนี่ยช่วยบำรุงเลือดได้ดีนะนอกจากโกเชียงแล้วก็ยังมี สูตี้นะเป็นยาบำรุงพวกหยินในร่างกายคือสารน้ำในร่างกายเราไม่พอ นะสารน้ำก็คือตัวใหญ่ๆแม้แต่เลือดก็จัดว่าเป็นสารน้ำชนิดหนึ่งนะเมื่อไม่พอแล้วร่างกายจะร้อนจะหงุดหงิดนะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะบำรุงหยินนะขณะเดียวกันก็บำรุงเลือดให้เราด้วย
อืม ค่ะ
นะฮะตัวนี้ เราเรียกว่า โกด ขี้แมว
อืม
นะฮะอันที่3เราก็ยังมี ชงเกียง นะชงเกียงในภาษาไทยเราเรียกว่าโกเชียง นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยหมุนเวียนเลือด
อืม
ช่วยมันเป็นช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีเลยนะฮะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะฮะตัวที่4เราเรียกว่าไปสู นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มเลือดในร่างกาย
ค่ะ
นี่คือการเพิ่มเลือดทางการแพทย์
นี่ทานเป็นตำรับไหมคะ
เป็นตำรับตัวนี้เป็นตำรับนะตำรับนี้ก็มีขายทั่วไปร้านขายยาทั่วไปก็มี
อ๋อ
นะหรือว่าที่ดีก็คือหาหมอจีนเดี๋ยวนี้ก็แพทย์แผนจีนก็จะดูผลของเลือดของคุณด้วยนะเอาเรื่องคุณมาแล้วมาประกอบแล้วเราก็ดูออกผลเลือดนี้มีสมุนไพรตัวไหนที่ไปช่วยคุณในเรื่องเหล่านี้นะอืย่างเม็ดเลือดแดงน้อยเราก็จะมีสมุนไพรตัวที่จะช่วยไอ้สิ่งเหล่านี้ก็จะให้ตัวนี้ลงไปด้วย
อืมประกอบกัน ค่ะ อ ม ค่ะมีสมุนไพรมีฝังเข็มก็ช่วยได้
ช่วยทำเราดี ฝังเข็มก็ช่วยได้
นี่แล้วมีตัวที่จะช่วยอธิบายได้ชัดเจนมากขึ้น
ใช่ เราก็ลงในเส้นลมปราณที่เกี่ยวกับเรื่องม้ามเพราะม้ามจะเป็นคนที่สร้างเลือดใช่ไหมย่อยอาหารแล้วก็เส้นลมปราณม้ามก็ใช้ได้นะหรือว่าเส้นลมปราณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวใจ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
บำรุงหัวใจหน่อยนะก็ได้เพราะเลือดในหัวใจไม่พอนะก็ใช้เส้นลมปราณหัวใจทางด้านนี้นะแนวที่อยู่ทางด้าน
แนวนี้เหรอคะ
ด้านในแนวนี้นะฮะนี่คือเรื่องของหัวใจ
ค่ะ
นะฮะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อา แล้วถ้านวดกดจุดล่ะคะเราทำเองได้ไหมคะ
ด้วยได้
กดตรงไหนคะอาจารย์
อย่างเช่นเรานอนไม่ค่อยหลับนะฮะสิ่งที่เรานวดเป็นจุดเฉพาะอยู่ที่ข้างหู
อืม
ข้างหู
ข้างไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ข้างไหนก็ได้นะฮะจะอยู่ที่ข้างหูนี่ประมาณสัก
อืม ตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผมที่อยู่ที่ตรงนี้ นะห่างออกจากที่ติ่งหูตรงนี้ประมาณสัก ครึ่งชุ่ม นะฮะครึ่งชุ่ม
อืม
นะครับผมที่ตรงนี้
กดวิธีกดคือต้องหนักยังไงต้อง
ก ดลงไปเราจะรู้สึกครับ ว่า ตื้อๆและสักครู่ก็ปล่อย
ค่ะ
นะฮะแล้วกดลงไปค้างเนี่ยเราก็นับ1
อ๋อค้างแล้วปล่อย
ถึง 10ในใจกด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะแล้วก็ปล่อยแล้วก็กดใหม่
อืม
จุดนี้ภาษาจีนเราเรียกว่าจุดอันเมียน
ค่ะ
อันก็คือ ปลอดภัยยังปลอดภัยนะพิงอังก็คือปลอดภัย
อืม
เมียนนี่คือนอนหลับ <laughs> นั่นก็คือตอนนี้จุดนี้ก็คือจุดนอนหลับอย่างปลอดภัย
อ๋อกับคนที่นอนไม่ค่อยหลับนี่กดตรงนี้ช่วยได้นะคะ
<laughs> ชื่อมันบอก ใช่ครับแล้วก็มากดจุดที่หัวใจเนี่ยตรงเนี้ย สายสร้อยมือของเราเนี่ยจะมีนะฮะจุดนี้จะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับผม อยู่ที่เส้นสายสร้อยมือของเราตรงนี้นะฮะแล้วกดเข้าไปตรงนี้ฝังเข็มผมก็ฝังที่ตรงจุดนี้เช่นเดียวกันจุดนี้ลงไปนะฮะแล้วกดลงไปแล้วก็นับ1
อืม
ถึง 10แล้วก็ปล่อยนับ1 ถึง 10กดปล่อยตรงนี้เราเรียกว่าเสินเหมิน คำว่าเสินนี่แปลว่าสติสัมปชัญญะเหมินนี่แปลว่าประตูประตูแห่งสติสัมปชัญญะนั่นหมายความว่าตัวนี้จะทำให้เราจิตใจเราไม่ฟุ้งซ่าน
อืม
นะทำให้จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านแล้วทำให้เราเนี่ย คิดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะไม่กระเจิดกระเจิง นะเพราะว่าถ้าเลือดเราไม่พอจิตใจไม่มีที่ผูกมัดจิตใจไม่มีที่ยึดเหนี่ยวมันก็จะเกิด
อืม คิดฟุ้งไปหมดเลย
คิดมา <laughs> ถูกต้องครับแล้วก็จะทำให้นอนไม่หลับ
ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพระยะยาวด้วย
ใช่ฮะ นี่ก็เป็นส่วนที่มาตอบโจทย์ตอบคำถามอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะพอพูดถึงคนที่มาปรึกษาแพทย์แผนจีนเนี่ยส่วนมากมักจะเห็นว่ามักจะเป็นผู้สูงวัยนะคะแต่แท้ที่จริงแล้วมากันได้ทุกวัยนะคะ
นะฮะ ครับ ครับ ถูกต้องครับ
โดยแยกอาการหลักๆจะมีอาการอะไรบ้างที่มาพบแพทย์อะค่ะ
ครับ ที่บอกว่าผู้สูงอายุมาพบแพทย์มากมากแล้วก็คิดถึงแพทย์ มากกว่าโดยเฉพาะมาหาพบแพทย์แผนจีนก็เพราะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ร่างกายมันอ่อนเพลียแล้ว
อืม
นะไม่แข็งแรงเหมือนกับคนหนุ่มสาวดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรนิดหน่อยเขาจะรู้สึกว่า มีอะไรที่ผิดปกติร่างกายเขามากเขาก็จะรีบมาหา
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนหนุ่มสาวไม่เป็นอย่างเช่นกรณีอย่างเลือดพร่องหรือรอบเดือนเนี่ยมาผิดปกติเลือดอย่างนี้ก็คือ
อืม
คุณมีปัญหาเรื่องเลือดภายในร่างกายอาจจะเลือดของคุณนี่มามากไป นะแล้วก็มีริ่มเลือดมาเยอะอย่างนี้ก็หมายความว่ามีเลือดคั่งค้างแล้วไม่ใช่เลือดพร่องแต่เลือดมันคั่งค้างอยู่ในตัวเพราะงั้นอย่างนี้เราก็ต้องใช้ยาที่จะช่วยหมุนเวียนเลือด
อืม ค่ะ
นะช่วยนำเลือดออกจากร่างกายของเรานี่ก็ทำให้รอบเดือนเรากลับมาปกติใหม่
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะนี่เป็นเรื่องเลือดที่ค้างอยู่ในตับ นะแต่ขณะเดียวกันคนหนุ่มสาววัยนี้เนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยโดยมากมักจะไม่รู้ บางคนเนี่ยกินอาหารเนี่ย ผิดปกติเนื่องจาก ชั่วโมงการทำงานเร่งรีบแต่บางคนถึงขนาดนั้นก็คือกลัวเสียรูปร่าง
อ๋อ
เพราะงั้นก็กินให้มันน้อยเอาไว้เพื่อกินน้อยได้อาหารได้ประโยชน์น้อยเพราะงั้นของที่จะไปสร้างเลือดก็น้อย
<chuckles> อืม
นะเพราะงั้นคนที่เจ็บป่วยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมาด้วย โรคภัยไข้เจ็บที่หมอจะต้องตรวจให้เจอให้ได้ก็คือ 1 มาด้วยอาการเลือดพร่องหรือเปล่า 2 มาด้วยอาการชี่พร่องหรือเปล่า
ค่ะ
3 มาด้วยอาการ หยางพร่องหรือมาด้วยอาการหยินพร่อง
อ๋อหลักๆนะคะที่มีความผิดปกติเกิดัขึ้น
หล กๆก็จะเกิดขึ้นเพราะ4 อย่างนี้
ค่ะ ฟังดูแล้วมูลเหตุต้นตอของความพร่องทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมเราทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์
ถูกต้องครับผม
แล้วอาจารย์พอจะมีสูตรอายุวัฒนะหรือว่าวิธีการที่จะดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีเหมาะกับคนทุกวัยไหมคะ
ครับอายุวัฒนะนี่เราสามารถที่จะใช้กฎจุดๆดังต่อไปนี้นะครับผมครับ ที่อยู่จุดที่อยู่ใต้สะดือของเราเนี่ยนะฮะลงไปนิ้วครึ่ง
อืม
หรือเราเรียกว่าชุ่นครึ่ง นะมีอยู่จุดหนึ่งเราเรียกจุดนี้ว่าจุด ชี่ไห่คำว่าชี่เนี่ยเราก็รู้ว่าคือลมปราณ
มา
ไห่ก็คือทะเล
ค่ะ
ทะเลแห่ง ลมปราณก็อยู่ที่ตรงนี้ฮะ
เหมือนเป็นแหล่งพลังงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นพลังงานนะลงไปอีกชุ่นครึ่งก็คือ3ชุ่นจากตรง สะดือเราเรียกว่าจุดกวนหยวน นะฮะจุดนี้เนี่ยเรา ถือว่าเป็นจุดที่เป็นจักกะของทางอินเดีย
อืม
นะฮะเป็นจักกะเพราะจุด2จุดนี้เนี่ยเราสามารถใช้ คนจีนเราจะใช้โกโจลัมพานเนี่ยลนนะฮะ
อ๋อ
ลนขึ้นลนลงระหว่าง 2จุดนี้นะฮะหรือช่วงนี้ จะทำให้เราแก่ช้า
อา
สาวๆจะชอบทำให้อายุวัฒนะ นะฮะ
ทำบ่อยไหมคะ
ทำได้เกือบทุกวันเลย หรือไม่ก็
ค่ะ
ตอนนี้ใช้นิ้วของเราละนะฮะกด แล้วก็นับ1 ถึง 10สำหรับจุดชี่หายแล้วก็กด1
อืม
ถึง 10สำหรับกวนหยวนนะฮะตัวนี้เนี่ย บำรุงเราได้เยอะเลยนอกจากอายุวัฒนะยังทำให้เราเนี่ยนะครับบำรุงไตเราได้นะฮะ ทำให้เราเนี่ย มีสมรรถนะทางเพศเนี่ยดีขึ้น นะการทำงานไม่เหนื่อยง่ายเพราะมันชี่ใหญ่อยู่แล้วคือชี่ทะเลแห่งชี่นี่จะไม่เหนื่อยเลยจะทำงานได้ตลอดนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม ค่ะ บางคนบอกว่าอยากจะสุขภาพดีอยู่เสมอบำรุงเลือดอยู่เสมอเป็นรูปแบบอาหารได้ไหมคะ
ได้ครับบำรุงเลือดแบบรูปอาหารก็คือใช้ตัวยาอย่างเช่น 3-4 ตัวนั้นนะแล้วเรามา ตุ๋นไก่ก็ได้
อืมต้องไก่ดำไหมคะ
ทำไก่ตุ๋นไก่ดำ <laughs> ก็ได้เลยนะ
เหมือนที่เคยทำกัน
เหมือนที่ทำอันนั้นกินแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นดีมากนะหรือว่าจะมาทำเป็น
ค่ะ
พวกยาบำรุงชี่นะอย่างโสมตังกุยเอาสองตัวนี้นะฮะ
อืม
มาใส่ในอาหารมาทำโจ๊กกินก็ได้ โจ๊กตอนเช้ากินก็ได้มันจะช่วยบำรุงได้
นี่แหละค่ะคือคำแนะนำจากแพทย์แผนจีนนะคะลองไปทำดูแล้วลองสังเกตว่าตัวเองมีอาการที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะที่เคยเวียนศีรษะมึนๆนั้นดีขึ้นไหมนอนหลับได้ดีหรือเปล่านะคะถ้าดีขึ้นแสดงว่าเลือดของคุณอาจจะดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าต้องทำดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องเลย
ครับ โดยทั่วไปนี่ประมาณสัก1 เดือนนะ
ค่ะ
ครับก็จะเห็นผล
นะคะ
ครับผมครับ
ลองทำดูค่ะวันนี้ขอบคุณสาระดีๆจากอาจารย์ชัยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ